สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องช่างไฟในตำนานอีกตามเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาเที่ยววัด บันไดหินนะครับ ก็คอยติดตามชมนะครับ ประวัตินิดนึงนะครับ เป็นประวัติโดยย่อนะครับ วัดบันไดหินนะครับ วัดบันไดหินนะครับ สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ สิ่งก่อสร้าง ภายในวัดมีวิหารซึ่งเหลือผนัง สองด้านมีประตูหน้าต่าง เป็นวงโค้งแหลมคล้ายกลีบบัว ซึ่งเป็นนิยม ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและเจดีย์เหลี่ยมย่อมุมที่ได้รับการบูรณะจากกรม ศิลปากรแล้ว กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อวันที่ 2 สิงหา 2479 นะครับ เป็นประวัติตัวย่อของวัดบันไดหินนะครับ ก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟลพบุรีเลยครับ สถานีรถไฟลพบุรีครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีก แห่งหนึ่งของ จังหวัดลพบุรีอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ เป็นวัดที่ โบราณนะครับ สมัยโบราณมีหินโบราณเยอะแยะเลยครับ หินโบราณ มีหินศิลาแลงนะครับ คล้ายหินอ่อนเลยครับ สวยงามเลย วัดบันไดหินนะครับไม่ใช่บันไดอิฐนะครับผม พูดผิดมาตลอดเลยครับ ติดกับรถไฟเลยนะครับสถานีรถไฟเลยครับ ผมมา ทางนี้ก็มาจาก กรุงเทพนะครับแล้วก็มาลงสถานีรถไฟก็ สถานีรถไฟแล้วก็เดินมาทางซ้ายนะครับจะเป็นวัด บันไดอิฐ หรือเราจะไปตรงไปนะครับก็จะเป็นวัด ไอ้ โกษา แล้วก็ไปไหว้ ไอ้ ไหว้ศาลพระการนะครับ ไหว้ศาลพระการ แล้วก็ข้ามมาเที่ยว เจดีย์สามองค์นะครับ ในกำแพงนี้เขาก็เอาศิลาแรงมาทำเลยนะครับ ทำเป็นกำแพง รักไว้ เจดีย์สามองค์นะครับ พระปรางสามยอดนะครับ สัญลักษณ์แห่งลพบุรีเลยนะครับถ้าเรามาเที่ยวนี่มีที่เที่ยวเยอะเลยครับ ที่พิพิธภัณฑ์จันเสนนะครับมี หลายชิ้นมากเลยนะครับและมีชิ้นหนึ่งที่เขาตั้งไว้ห้อยไว้แบบนี้นะครับก็ จะมีเสียงดังนะครับถ้าเราเอาไม้เคาะ ก็จะมีเสียงดังอันนี้มันดังอยู่ดังนิดหนึ่งดังไม่มากครับ ก็เรียกเป็นระฆังหินนะครับ เป็นรูเจาะสมัยโบราณนะครับไม่รู้เขาเอาอะไรควานนะสมัยแต่ก่อน ได้สวยงามมากเลยนะครับ ก็เขารู้จักประยุกต์เอามาใช้เป็น ทำเป็นระฆังนะครับ ในนี้ก็น่าจะเป็นอุโบสถนะครับ เป็นอุโบสถเก่านะครับ เนี่ย อุโบสถสมัย พระนารายณ์นะครับ ช่องนี้ก็น่าจะเป็นที่ว่าปักเทียนนะครับที่ปัก เทียน หรือใส่ตะเกียงไว้เวลามาทำกิจสงฆ์นะครับ ไว้ให้ เพื่อเป็นแสงสว่างนะครับ เป็นประติมากรรมก่ออิฐ โบกปูนนะครับ และฐานล่างก็จะเป็นศิลาแลงอยู่นะครับเนี่ย หรือภาษาเขมรก็จะเรียกทมอใบเกรียมนะครับ แล้วก็มีฐาน พระพุทธรูป แกะสลักหินทรายอยู่นะครับมีแต่ฐานล่างอยู่นะครับเนี่ย ท่า น่าจะเป็นท่า ประทานพรหรือนั่งสมาธิหรือเปล่า ก็จะมี มันกร่อนไปเยอะเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็น ฐานพระพุทธรูปสมัยแต่ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เหลือประมาณ นี้อยู่นะครับ โดยรอบก็เป็น ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนก็น่าจะเป็นลูกมะหวดนะครับ น่าจะเป็นหรือจะเป็นช่องให้ระบาย อากาศออกมา อันนี้ก็จะเป็นช่องวางตะเกียงหรือวางเทียนเพื่อเป็นแสงสว่างนะครับ โดยรอบนะครับ เนี่ย ใช้อิฐก่อนะครับ ใช้อิฐก่อ เป็นร้อยปีแล้วนะครับอิฐก่อแล้วก็ฉาบนะสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็ฉาบ ไม่มีเหล็กนะครับ แล้วก็ไม่มีเสาด้วย บางที่จะมีเสาอยู่นะครับบางที่ก็จะมีเสาอยู่ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นมหาเจดีย์ เขาไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นมหาเจดีย์ นี่เป็นการ อิฐ ใหญ่แล้วก็ก่อ เป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ เป็นชั้นๆขึ้นไป ก็จะ ฉาบด้วยปูนนะครับฉาบหนามกันนะครับ มา4 เซน5 เซนครับสมัยก่อน มหาเจดีย์องค์นี้ก็ สวยงามกันนะครับเนี่ย เป็นตรงฐานบัวเนี่ย ทำสวยงามนะครับตรงฐานบัวด้านล่างก็เป็นศิลาแลงนะครับ ศิลาแลง เป็นรองฐาน ก็จะเป็น ฉาบปูนแล้วก็ แกะลาย ปูนปั้นนะครับ แถวนี้ดูแล้ววัดเยอะนะครับ ดูสวยงามเลยครับเนี่ย นี่ก็เป็นหินทรายนะครับเอามา ผสมผสานกันแล้วก่อขึ้นนะครับ หินทราย ล่างกับศิลาแลงแล้วก็เป็นอิฐ ปูนครับ นะครับเนี่ย <coughs> เมื่อกี้ที่ไปดูวัดบันไดหินนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็น ฉาบปูนแล้วก็ แกะสลัก วาดลวดลายนะครับ เป็นบัวเป็นเรียกอะไรนะกลีบ เป็นชั้นๆนะ ถ้าเสร็จก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาคารนี้ก็อยู่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยจะเป็น มุมนี้ ชอบถ่ายมากเลยครับ ดวงอาทิตย์มันอยู่เราทำมุมให้มันอยู่ระหว่าง ยอด ของยอดเจดีย์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็พามาชมวัดบันไดหินนะครับ ก็เป็น สิ่งปลูกสร้าง หลงเหลือโบสถ สมัยโบราณนะครับ2479นะครับ ก็นานเหมือนกันเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาน Channel ด้วยนะครับไปช่องช่างไฟในตำนานด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกัน